ปลากันเด้อครับมื้อนี้เด้อ ไผไทยกรุงเทพไผขึ้นฮอดมาหาปลาโอนเงินมาให้เด้อคนละร้อยสองร้อยก็เหนือวิถีบ้านเฮาครับ มาหาปลาตอนนี้นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีก็ ผู้สนับสนุน วิถีหาปลาครับ ไผขึ้นฮอดบ้านก็ นี่เด้อวิถีหาปลาแถวบ้านนอกครับ สนับสนุนกันได้เด้อครับร้อยสองร้อยก็บ่ว่ากันครับ เงินค้ำมันก็หาบ่ได้อยู่แล้วครับอยู่แถวบ้านเฮา ครับอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเสียนอันน่ะเสียนเสียน เสียนป่าอันนั้นนะครับตัวน่ะ เสียนป่าอย่างเขาเอิ้นว่าป่าอย่างน้อเสียนป่าอย่าง ปลากดมันบ่เสียนปลากด อันนี้เสียนเสียนป่านนจันทร์ แต่ผู้ว่านี่ บ่เสียนบ่ได้ครับลงน้ำบ่ได้ฮ้อน วิธีการหาปลาก็จะได้แหนี่แหตากไว้น้ำสิวไปแล้ว
แหดิ มันลักอยู่ตะบานนี่ ตัวหมองมาดองนั่น
อืม
แห้งโคตรน้ำ
สนับสนุนเหล่าข่าวได้นะครับ ญาติพี่น้องคนใดที่ว่าเห็นคลิปนี้ก็สนับสนุนเหล่าข่าวได้นะครับ ขาดเหล่าขาวตอนนี้
โอ้การเหล่าก้าว
ครับอ่า ไอ้งอหรือเขาเสาหมอกเสาไม้เขาจะเตยมันยังขาดเหล่าขาวเด้อ เขาสะสอกเขาสำเขาหน้าทิน เขาสะสมเด้อขาดเหล่าขาวนี่หาปลาให้อยู่ กันได้สิส่งไปให้ตอนนี้หาปลาครับ ป่าฝนตกดีตอนนี้ฝนตกดี นาทินอย่าลืมเด้อนาทินกับสะสมเด้อ หาป่านี่มิแต่เบ้าเตอก็ไม่เกี้ยนนี่สนับสนุนเบ้าเตอก็ไม่เกี้ยนได้เด้อนาทินสะสมเด้อ เดี๋ยวป่าจักโล แล้วสิบอกเพื่อนให้ นาทินกับสะสมทักมาได้เด้อว่าสิเอากับเบ้าเตอกับไอ้เกี้ยนเท่าใด แล้วสิ เพื่อนสิโอนป่าไปให้นะเพื่อนสิหนึ่งไปให้เลยบ่ให้เน่า การหาป่าเนี่ย ไอ้งอก็โอนมาให้น้องแน่ไอ้งอก็ได้ น้องสิส่งไปให้อยู่แล้ว